ไม่อ่อยนี่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะ ได้ปลาไม่ได้ปลานี่ห้าสิบห้าสิบนะครับมาแล้วมาแล้ว นี่ครับเทียบกับแขนเลย ตัวนี้ใหญ่ใหญ่มาก ไปงามเลยแหละโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วเหยื่อเทพปรากฏมาแล้วใส่โบโบ โอ้แต่ว่าว่าเรื่องฝนครับพี่น้องครับว่าฝนถิ่มช่วงว่าสัน <laughs> ลืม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 มาหมดแล้ว ไม่ตัวครับ โอ้ยงามงาม โอ้ใส่งามใส่งามครับพี่น้องครับใส่งาม โอ้ เนี่ยเทียบกับฝ่ามือครับพี่น้องครับอ่ะ นะครับนะครับเนาะเอองามอยู่ครับพี่น้องครับโมเมนต์น้อยๆเด้อนี่ มาอีกตัวครับพี่น้องครับโอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ใหญ่ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวใหญ่ครับโอ้ ใหญ่ครับพี่น้องครับใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โดนโดนตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ยโดนตั้งแต่เมื่อไหร่ของใหญ่ด้วย โอ้ยพี่น้องครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ใหญ่ โอ้เดี๋ยวขึ้นได้บ่ใหญ่ครับใหญ่แน่ครับตัวนี้ โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีครับพาพี่น้องมาอยู่ที่ฝายบ้านห้วยหมักเอียกนะอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย นะครับฝายเนี้ยจะพาพี่น้องมาตกปลากดนะครับ ปีที่แล้วผมรู้สึกว่าผมจะลงเคยลงคลิปอยู่ฝายเนี้ยนะครับ กินรั่วๆรั่วๆนะแต่ปีนี้ก็บ่รู้ว่าจะกินรั่วๆหรือเปล่า นะครับกับฝนกับทีมช่วงละน้ำก็เริ่มลงละผมไม่แน่ใจว่ามันจะกินหรือเปล่าก็ต้องลองเบิ่งครับของในน้ำ นะ มาติดตามกันชมว่าหมายนี้จะวัดรัวๆกันหรือเปล่านะครับกับเหยื่อเทพปรากฏนะครับบอลลี่ล่อนะครับมาถึงหมายละอยู่หมายเดียวนี่แหละครับพี่น้องครับ ได้บ่ได้กะหมายนี้ละไป ลุยคันที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นคันห้าฟุตหกนะเวทหกขีดสิบหกเหมือนเดิมนะครับคันเล็กๆพกพาสะดวกไปไหนมาไหนง่าย นะครับลอกเบอร์สองพันสายในลอกสิบห้าปอนด์นะชิงหน้ายาวประมาณหนึ่งฟุตนะสิบปอนด์ ตะขอ เบอร์สิบสามตะขอกล่องก้านยาวนะครับ นะตะกั่วเอาแค่สิบถึงสิบห้ากรัมก็พอละ นะ โอเค ตามนี้ครับ โดนโอ้ยไม่โดน โดนครับโดนตัวแรกมาแล้วโอ้ยโอ้ยหลุด โอ้ตัวเมื่อกี้ใหญ่เลยครับ พลาดตัวแรกไป เออตัวแรกก็พลาดเลยครับ ไงครับดึงบ่ขึ้นเลยอ่ะ พอขึ้นเห็นหัวแล้วก็หลุดเลยครับตัวใหญ่อยู่ครับเมื่อกี้นี่ มันดึงเข่าข้างในนะครับดึงเข่าในที่น้ำเชี่ยวครับ โอ้โหเสียดายเสียดาย มาละมาละมาละดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วบ่พลาดครับบัดนี้ อืมตัวแรกมาแล้วครับตัวแรกโอ้ยสาธุหมันหมัน อีกหนึ่งตัวปลาครับพี่น้องครับโอ้มารัวๆครับพี่น้องครับสองตัวละ อืม แต่ว่าว่าเรื่องฝนครับพี่น้องครับว่าฝนถิ่มช่วงว่าสัน <laughs> ลืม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 มาหมดแล้ว โอ้ยดอ <laughs> กินบ่บุล่ะ ป้าห้องตึมๆมั้งสิ เอ้าไม่ตัวครับ อุ้ยงามงาม โอ้ใส่งามใส่งามครับพี่น้องครับใส่งาม โอ้ เนี่ยเทียบกับฝ่ามือครับพี่น้องครับอ่ะ นี่ครับน้องครับเนาะเอองามอยู่ครับพี่น้องครับโมเมนต์น้อยๆเด้อนี่โอ้หายไปวางนึงครับพี่น้องครับมาละนี่ <laughs> ใส่งามๆอยู่ครับ มันหายครับพี่น้องครับหายไปช่วงนึง นะ เป็นเพราะว่าผมบ่ได้ออยมั้งครับ มูเป็นยังครับเดี๋ยวอาศัยกินเหยื่อนี่แหละครับ เป็นตัวที่เรียกให้มันขึ้นมานะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวกัน ไม่อ่อยนี่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะ ได้ปลาไม่ได้ปลานี่ห้าสิบห้าสิบนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอยู่นะครับเนาะ โอ้ ใส่งามอยู่ครับพี่น้องครับนี่ นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวลุยต่อไปนะครับเนาะเดี๋ยวคงจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอาศัยกินของเหยื่อเทพปรากฏเนี่ยนะครับเรียกมันขึ้นมานะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้ผมไม่ได้เอาเหยื่อออยมานะครับเนาะไปลุยต่อครับพี่น้องครับ โอ้มันกินห่างครับพี่น้องครับก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายนะครับเนาะนะครับไม่ตัวนึงละ นะครับครึ่งชั่วโมงกินตัว เอ๊สงสัยมันจะขึ้นคำหรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับไฟก็ไม่ได้เตรียมมาคงจะไทยทำยังไงครับพี่น้องครับเอ้า แต่คงจะนี่แหละครับขั้นมันกินกับคงจะเอาผลงานมาช่วยพี่น้องได้รับชมกันนี่แหละครับนะครับเนาะ อ่ะอีกหนึ่งตัวปลางามๆครับพี่น้องครับกินห้างอยู่แต่ก็ต้อง อ่ะ ตื่นต่อไปครับพี่น้องครับ โอ้ย ไม่สนนะครับพี่น้องครับ ห่างมาก <laughs> ห่างมาก อ่ะทยอยทยอยนะครับเอาผลงานมาให้พี่น้องได้รับชมมากันนะครับเนาะงามๆใช้เดิมๆนะครับใช้งามๆนะครับนี่ นี่ครับใส่กันประมาณนี้นะครับทั้งนั้นเลยเอาคุยต่อครับ มาอีกตัวครับพี่น้องครับโอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ใหญ่ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวใหญ่ครับโอ้ย เอีย ขอท้ายอยู่ตัวนี้ ปึ๊บโอ้โทษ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  โอ้พี่น้องครับ ต้องได้เอาขึ้นมาใกล้ใกล้ถนนนะครับเพราะว่าอยู่หันยานมันขาดนะครับเนาะ มันเวลามันดิ่นอะสะบัดอะขาดแน่นอนตัวนี้ใหญ่ใหญ่มาก ไซส์งามเลยแหละ นี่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  มันดิ้นครับมันดิ้น มาแล้วมาแล้ว นี่ครับเทียบกับแขนเลย นะใหญ่นะตัวนี้นะ โอ้ นึกว่าจะไม่มีซะแล้วไซส์นี้อือมีอยู่ครับพี่น้องครับเอ้าแค่นะครับรุ่นนี้ก็สามตัวน่าจะมีโลกว่า นะครับเนาะ น่าจะสี่ขีดได้อยู่ตัวนี้สี่ขีดสามขีดสี่ขีดได้อยู่นะครับเนาะโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วเหยื่อเทพปรากฏมาแล้วใส่โบโบ มาแล้วครับมาแล้วอุ้ยโอ้โห ขาดเลยครับ โอ้ ตัวนี้ใหญ่ครับ โอ้ยสายขาดเลย โอ้โหตายแล้ว สายสิบปอนด์นะครับ ขาด โอ้เสียดายครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่เริ่มเขาแล้วครับ โอ้สายสิบสองสิบห้าปอนด์ผมก็บ่ได้เอามาครับพี่น้องครับ สงสัยต้องได้ใส่สายในหลอกแล้วครับเนี่ย สายในหลอกซ้ำกัน เออเสียดายครับ มาอีกอืมมาอีก เริ่มเขาเรื่อยๆครับพี่น้องครับเริ่มขึ้นคำแล้วครับเนาะ อืมเอาแล้วครับพี่น้องครับเอาแล้ว ไป เงี้ยวๆครับพี่น้องครับเงี้ยวๆเงี้ยวๆเงี้ยวๆครับพี่น้องครับโอ้ปลาเริ่มเข้าแล้วครับพี่น้องครับงามๆนั่นเลยนะครับเนาะ โดนโดนตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ยโดนตั้งแต่เมื่อไหร่ของใหญ่ด้วยโอ้โหใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยตัวนี้ โอ้ยใหญ่ครับพี่น้องครับใหญ่ สงสัยต้องกลับไปเอาไฟมาแล้วครับพี่น้องครับมันบ่ เห็นเวลาหยิบปากขึ้นมานะครับโชว์ปากขึ้นมานะครับเนาะโอ้ใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ย โอ้พี่น้องครับเสียดายครับบ่ได้เอาไฟมาเนาะครับเนาะบ่ได้เอาไฟหัวมาครับ ไฟหัวกล้องครับ ถ้าซองแบบนี้มันก็สะท้อนแสงนะครับเนาะมันกินอยู่ครับพี่น้องครับกินยาวๆโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับสอยรั่วๆไปก่อนนะครับเนาะตัวใหญ่ๆงามๆนั่นเลยครับพี่น้องครับนี่ โอ้ยพี่น้องครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ใหญ่ โอ้เจ๋วขึ้นได้บ่ใหญ่ครับใหญ่นะครับตัวนี้ โอ้ย อ๋อตัว อ๋อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยวขึ้นไปทั้งไอ้ข้างบนกันครับถนนกันครับนะครับเนาะโอ้โหสุดยอดครับตัวนี้ น่าเหี้ย ขวดน้ำโพลาริสนะครับเนี่ย ยาวกว่าขวดขวดน้ำโพลาริสอีก โอ้โหบางตัวมันครับพี่น้องครับ ใหญ่นะครับพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลยตัวนี้ ใหญ่ครับใหญ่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 มันสิมีอยู่เครื่องโลบอกครับตัวนี้ เออ เอา เริ่มเข้าแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวผม คงจะบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชมกันแบบถนัดถนีนะครับเนาะ ได้ตัวก็จะมาโชว์พี่น้องแบบนี้แหละถ้าตัวใหญ่นะครับเนาะ โอ้ยตัวนี้สุดยอดครับ ลุยต่อลุยต่อครับพี่น้องครับ อ่าพอได้อยู่เนอะพอได้อยู่เนอะนี่เอา ดู ขวดสปอนเซอร์ ใหญ่กว่าขวดสปอนเซอร์อีกขวดสปอนเซอร์เล็กกว่าด้วยซ้ำนี่ อืม อ่ะมีในลังเนาะ อู้ตัวนี้ตัวใหญ่นี่นี่ ตัวเบิ่มเลยตัวนี้ รุ่น ขวดสปอนเซอร์นี่น้อยกว่า ปลาใหญ่กว่าขวดสปอนเซอร์อีก โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมเป็นงานที่ น่าประทับใจอีกคลิปหนึ่งนะครับผมป่ามใส่ตัวใหญ่ๆงามๆเลยครับทำแขนทำแขนนะครับนะตัวงามๆกับมีนะครับเนาะกับเหยื่อเทพปรากฏนะครับฝากไว้ด้วยใครอยากได้นะครับผมสั่งมาได้นะครับที่อยู่ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับ ไอ ดี LINE Facebook เบอร์โทรนะครับเนาะยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก subscribe ช่อง Roklankhankong ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับแมตช์นี้ลำล่างกันไปก่อนเฝ้าเหตุงานเฝ้าของงานครับเสียดายครับวันนี้มาตกกลางคืนต่อนะครับเนาะอาจจะเป็นเลิกงานพูนละครับ อ่าถ้าได้มากอะไรนะครับผมจะไม่ได้ถ่ายทำพี่น้องได้รับชมกันนะครับจะเก็บคลิปตอนกลางวันมาให้พี่น้องได้รับชมกันดีกว่านะครับผมภาพออกมาจะได้ ดีจะได้แจ่มโอเคครับพี่น้องครับลำลากันไปก่อนทริปนี้นะครับเนาะออกมาทุกครั้งขอให้ทุกท่าน รอกลั่นคันโก่งทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้องที่ยู